สวัสดีครับ ก็เป็นการตอบคำถามใน อี พี ที่สามแล้วนะครับ ใครที่ถามเข้ามาในช่วงที่ผมเริ่มต้นรายการนี้ ก็จะโชคดีหน่อยเพราะว่าคำถามของท่านจะถูกนำมาตอบเป็นคลิปทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครที่ถามมาทีหลังแล้วคำถามเกิดไปซ้ำกับคนที่ถามมาก่อนหน้านั้นแล้ว ผมก็จะไม่ได้นำมาตอบนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการเสียพื้นที่ เหมือนกับว่าเอาเรื่องเดิมมาตอบนะครับ ก็จะไปตอบซ้ำกันทำไมล่ะ มีการตอบกันไปแล้วนะครับ ยังไงก็ไล่ดูให้ครบนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใน อี พี ที่ตัวเลขเยอะแล้ว บางเรื่องอาจจะมีการตอบกันไปแล้วก็อาจจะไม่ได้ตอบนะครับ อี พี ที่สามนี้ตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่ายังไม่ซ้ำกับ หนึ่ง และ สอง นะครับ คำถามถามสั้นๆนะครับ ว่าทำงานมา สี่สิบ ปีแล้ว เวลาออกงานได้เงินเท่าไหร่คะ เงินที่หมายถึงเนี่ยน่าจะเป็นเงินที่ได้จากนายจ้างนะครับ อย่างแรกเลยครับ คุณจะออกงานด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ คุณจะได้ค่าจ้างที่ทำมาในเดือนนั้น ผมเขียนยังไงเนี่ย ค่าจ้างนะครับ อันนี้คือเงินอันแรกนะครับ จะชั่วจะดีอย่างไรมีความผิดไม่มีความผิดอย่างไรค่าจ้างที่ทำมาในเดือนนั้นได้แน่นอนนะครับ สำหรับในส่วนที่สองที่จะได้ครับ ทำงานมานานมากครับ สี่สิบ ปีก็คือเงินชดเชยการเลิกจ้างนะครับ การเลิกจ้างที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากความผิดของลูกจ้าง เป็นความประสงค์ของนายจ้างที่จะให้ลูกจ้างพ้นสภาพด้วยความจำเป็นนะครับ อาจจะไม่มีงานให้ทำแล้วนะครับ หรือบางนายจ้างก็ยุบหน่วยงานปิดกิจการนะครับ ก็จำเป็นจะต้องเลิกจ้างลูกจ้างโดยที่ลูกจ้างเนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไร นายจ้างก็จะต้องจ่ายเงินให้กับลูกจ้างนะครับ หรือลูกจ้างถึงเกณฑ์ที่นายจ้างกำหนดเอาไว้ว่าเป็นการเกษียณนะครับ ก็จะเป็นการเลิกจ้างเหมือนกัน หรือลูกจ้างอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แต่นายจ้างยังไม่ได้กำหนดเกษียณหรือกำหนดเกษียณเอาไว้อายุมากกว่า หกสิบ ลูกจ้างขอใช้สิทธิ์เกษียณ ก็จะได้เงินส่วนนี้เหมือนกันนะครับ ผมเรียกว่าเลิกจ้างนะครับ เงินชดเชยเลิกจ้าง ผม ผมเขียนสั้นๆนะครับว่าเลิกจ้าง แต่การเลิกจ้างเนี่ยนะครับ ก็มีหลายแบบนะครับ อย่างที่บอกไปว่าที่ได้เนี่ยคือการเลิกจ้างที่ลูกจ้างไม่ได้มีความผิดนะครับ แต่ถ้าเป็นการเลิกจ้างแบบลูกจ้างมีความผิดทุจริตต่อหน้าที่ละทิ้งหน้าที่ไปเกินสามวัน นายจ้างเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปลดออกไล่ออกได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินชดเชยเลิกจ้างตรงนี้นะครับ ดังนั้นเพื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับ คนที่จะได้เงินเลิกจ้างเนี่ยก็คือ คนที่ ออกจากงาน โดยไม่ได้มีความผิด และที่สำคัญครับต้องไม่ใช่การลาออกเองด้วยนะครับถ้าลาออกเองนายจ้างก็ไม่มีหน้าที่ต้องจ่ายจะต้องเป็นการถูกเลิกจ้างโดยที่ไม่ใช่ความผิดหรือการเกษียณนั่นเองนะครับแล้วได้ยังไงล่ะครับทำงานมาตั้งสี่สิบปีอย่างแรกเลยครับผมให้ดูที่ข้อบังคับของนายจ้างครับนายจ้างกำหนดไว้อย่างไรก็อย่างนั้นแหละครับ ยกเว้นว่านายจ้าง กำหนดน้อยกว่าที่กฎหมายบังคับเอาไว้นายจ้างต้องจ่ายในอัตราที่ไม่น้อยกว่ากฎหมายนะครับ ทำไมผมจึงไปอ้างของนายจ้างขึ้นก่อนเนื่องจากว่า มีหลายบริษัทครับใจดีมากให้มากกว่าที่กฎหมายกำหนดมีอยู่เยอะนะครับบริษัทที่เขาให้มากกว่ากฎหมายกำหนดดังนั้นนะครับผมก็เลยให้ดูข้อบังคับของนายจ้างเป็นอันดับแรกนะครับแต่ถ้าข้อบังคับของนายจ้างล้อตามกฎหมายนะครับหรือไปกำหนดน้อยกว่ากฎหมายซึ่งก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าถ้ากำหนดน้อยตามกฎหมายยังไงก็ต้องจ่ายไม่น้อยกว่ากฎหมายนะครับถ้าเป็นกฎหมายครับ ทำมาตั้งสี่สิบปีเนี่ย อัตราณปัจจุบันนะครับก็คือใช้อัตราของยี่สิบปีถ้าใครทำงานมา ในนายจ้างรายนั้นไม่น้อยกว่ายี่สิบปีนะครับก็จะได้เท่ากับ สี่ร้อย ไม่ใช่สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยวันเท่ากับค่าจ้างสี่ร้อยวันนะครับเราก็เอาค่าจ้างรายวันของเรานั้นไปคูณด้วยสี่ร้อยนะครับหรือใครที่เป็น พนักงานที่ถูกจ้างเป็นรายเดือนก็ต้องแปลงค่าจ้างรายเดือนให้เป็นรายวันก่อนโดยเอาค่าจ้างรายเดือนนั้นเป็นไปหารสามสิบนะครับแล้วก็มาคูณด้วยสี่ร้อยวันนี่คือคำตอบนะครับก็จะได้เงิน เท่ากับสี่ร้อยวันเป็นอย่างต่ำนะครับหรือถ้านายจ้างกำหนดไว้มากกว่านี้นายจ้างอาจจะ กำหนด มากกว่ากฎหมายนะครับอย่างเช่นกฎหมายมีเพดานสูงสุดอยู่ที่ยี่สิบปีนายจ้างบางรายอาจจะมีเพดานไปที่สามสิบปีเพดานที่สี่สิบปีอาจจะเป็นห้าร้อยวันหกร้อยวันเจ็ดร้อยวันอันนั้นก็ เป็นความโชคดีของลูกจ้างบริษัทนั้นนะครับแต่ถ้าไม่มีแบบนั้นก็อย่างน้อยสี่ร้อยวันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือค่าจ้างครับ อ้าวคงครบถ้วนครับสำหรับคำตอบในคำถามนี้ครับ ยังไงก็มาติดตามรับชม การตอบคำถามใน อี พี ต่อไปนะครับใครจะฝากคำถามเอาไว้ถ้าอยากให้ผมเห็นคำถามของท่าน ก็สามารถที่จะฝากไว้ ใต้คลิปที่เป็นการตั้งคำถามโดยเฉพาะนะครับซึ่งไม่ใช่คลิปนี้นะครับถ้าท่านมาตั้งคำถามในคลิปนี้ ผมก็มีโอกาสเห็นเหมือนกันแต่ ถ้ามันนานวันไปแล้วคลิปนี้เป็นคลิปที่อยู่ท้ายๆแล้วเนี่ยบางทีผมไม่เห็นนะครับผมจะมีคลิปพื้นที่ในการตั้งคำถามที่ผมจะเข้าไปตรวจดูทุกวันว่ามีการถามไปถึงไหนแล้วตรงนั้นจะได้รับการตอบอย่างแน่นอนครับและที่สำคัญต้องไม่ซ้ำกับคนที่ถามมาก่อนด้วยแล้วเราพบกันในคลิปต่อไปครับสำหรับ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ